นึกว่ามันร้อนนึกว่ามันร้อนพ่อถอดเสื้ออืม
อ๋อ น้ำมันหก ตั้งกระตั้ง ค้อนกระบอกอะพอมันแห้งแล้ว
ทำไม ไม่เอาอะไรอีกเหรอพ่อเอาเสื้อไหมอ่ะเดี๋ยวจะได้ซื้อเสื้อให้
ไม่เอา เอามาก็ ไม่ได้เรื่อง ก็ เสื้อก็ตัวเดียวก็ได้ตัวใหญ่ๆใหญ่สุด
เสื้อกุยเฮงอ่ะ เสื้อกุยเฮงเอาไหมพ่อ
ไม่เอาไม่เอา เอาเสื้อสวมอะเย็นๆในลื่นๆ เอาตัวเดียว เอาตัวเดียว
อ๋อเสื้อไอ้นี่สิเสื้อแบบ ผ้า
ที่ห้างอ่ะ
ฮะ
ที่ห้าง
เอาลื่นๆนะนะ
ตัวใหญ่ๆลื่นๆ
จ้ะ จ้ะ แล้วเอากางเกงไหมพ่อ
กางเกงตัวหนึ่งกางเกงก็กางเกงสวมไอ้ยืดๆอ่ะ ต้องใหญ่สุดนะ
เกงบ็อกเซอร์เหรอ
ครับ ต้องใหญ่ต้องไอ้ที่มันรัดหูอ่ะ
เกงรัดหูได้
ใหญ่ เนี่ย
ไหนดูสิเอากล้องดูดิเอากล้องดูกางเกงหน่อย ขาสั้นขายาวพ่อ
ขาสั้น
ขาสั้น
ให้ เอาตัวใหญ่สุดเลยอ่ะ
พ่อเอาชุดนอนไหมล่ะชุดนอนขาสั้นน่ะชุดนอนแบบผ้าลื่นๆน่ะเอางั้นไหม
ไม่เอาเบิงตังเปล่า
เอามันสวย
ไม่ชอบ
มันสวย
พ่อใส่ไม่เป็น
อ๋อ เดี๋ยวซื้อกางเกงกับเสื้อเนาะเดี๋ยวซื้อให้ชุดหนึ่ง
เอาตัวใหญ่สุด
จ้ะ
XXL
XXL รับทราบอืม
เออ เกงขาสั้นที่ผูกหู
อืม
เอามากลัวใส่ไม่ได้ต้องใหญ่
ได้ได้ได้เดี๋ยวสั่งให้ พี่วันซื้อ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะ
หาไม่พอ
ทำงานทำงาน
อ๋อ
ทำงาน แต่เมื่อคืนโทรหาเขาตลอดเลยพี่วันน่ะอืม เดี๋ยวโทรหาพี่วัน แป๊บนึง เดี๋ยวสั่งให้พ่อเสื้อกับกางเกง ผ้าเอาเสื้อผ้าลื่น
เสื้อใหญ่ๆไอ้เสื้อนิ่มนะ
ๆจ้ะ จ้ะ
จะนิ่ม
เอาแบบมีกระดุมหรือแบบสวมคอพ่อ
สองคอเสื้อลื่นลื่น
เอามีกระดุมดีกว่าไหมเพราะว่ามันจะติดกับไอ้นั่นไงจะได้
ไม่ทันหรอก ไม่ทันกิน
อืม
เอาเสื้อลื่นๆที่เคยซื้อมาให้พ่อที่สวีเดนนะแม่เสื้อสวีเดนนี่ยอด
อ๋อแบบเสื้อกีฬาอย่างนั้นนะพ่อนะ
ใส่ พ่อใส่ประจำเลยเสื้อที่ซื้อมาให้
<coughs> อ๋อเสื้อลื่นๆแบบเสื้อกีฬาอย่างนั้นโอเคได้ได้ เอา
กางเกงก็ไม่ต้องซื้อมากางเกงเยอะแยะ
พ่อเอาสีอะไร
สีส้ม
เอาสีส้มได้ได้ แบบชุดนักกีฬาอย่างนั้นนะ
ครับ
โอเคได้ได้ได้ เก่งจังเลยอืม เวลาพ่อตื่นพ่อตื่นตี 5หรือตื่น6 โมง
เห็นพ่อว่า
เห็นแล้วเห็นชัดเจน เอาพ่อเวลาพ่อตื่นพ่อตื่นตี 5หรือตื่น6 โมง
ตี 3ตี 1ตื่นทุกเวลาตื่นก็ ดูนาฬิกาตี 3ตี 3ก็ไอ้ตั้ง3 โมงเย็น 6 โมง
3 ทุ่ม
ไอ้ว่า 3 ทุ่ม
อืม แล้วตื่นตอนเช้าล่ะพ่อตื่นตอนเช้า
ตื่น ที่ 4ที่ 5
อืม อืมอืมอืม จะได้โทรหาพ่อได้ไงอืม
จากมันฝันน่ะฝันใครเอา ของมาให้ขายบนเตียงเนี่ย
อืม
เอามา ถมไว้วาง ลุงขายหมดนะ
อืม
จะได้กลับบ้าน
อืม
ก็หมด ถึงว่าก็หมด ถ้าไม่หมดแล้วกุ้มใจไง
อืม
<laughs> เดี๋ยวเชื่อ เป็น มัน นโยบายอะไรก็ ไปแล้วไอ้คนเมื่อกี้
อืมอืม
เดี๋ยวนะบอกมันหายใจไม่ได้มันไม่แย่มันไม่หายใจแล้ว
เขาไม่ได้ใส่ออกซิเจนเหรอพ่อ
ใส่แล้วมันไม่ทำงานแล้วมันระบบไปแล้ว ระบบเสียหมด
อืม เอ๊ะ
ระบบ ร้าย โควิดเนี่ย
อืม จ้ะจ้ะ อืม
ร้าย แต่ตอนแรกพ่อเนี่ย
เจ้าเข้มก็บอก
ไม่คิดว่ามันจะเหนื่อยแม่งโคตรเหนื่อย
อืม
ทำงาน พ่อโกยหินโกยทรายสมัย อยู่รถอ่ะ
จ้ะ
โกยทรายคนเดียวอ่ะ
จ้ะ
พอโกยหมดคันมันก็หายเหนื่อย
จ้ะ
ไอ้นี่มันก็เหนื่อยอยู่แล้ว
อื
โอ้ตาย
ม
มันก็เจอโรคบ้า
อืม
ตั้งพูดนี่ยังเหนื่อยอ่ะ
เหรอ อืม
เออ นั่งพูดเนี่ยต้อง
งั้นพ่อพักก่อนไหมเอาไหมพักก่อนเนาะ
เออขอบใจมาก
พักก่อนหายใจก่อนเนาะพ่อเนาะ
เออเจ้าดี
จ้ะสวัสดีพ่อสวัสดีเดี๋ยวโทรไปหาใหม่เนาะ
สวัสดีลูก เออเออ
จ้าสวัสดีจ้า
ขอบคุณมาก
จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า